นักเรียนในห้องนี้ใครที่คิดว่าตัวเองโง่ลุกขึ้นยืน
ผมฮะผมฮะ
อ้าวเด็กชายเทนเธอคิดว่าตัวเองโง่เหรอ
ไม่ใช่เลยครับผมแค่ไม่อยากให้คุณครูยืนโง่อยู่คนเดียว
ที่เธอตอบมาก็มีเหตุผล
เออนี่ปู่ครับทำไมขับเร็วจังอะ
ย่ารออยู่
แต่ย่าเราตุยไปแล้วนะครับ
ปู่รู้ปู่กำลังจะไปหาย่าไง
เออชิบหายแล้วกู
รอก่อนนะย่าปู่มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอคืออารมณ์ใหม่งั้นเหรอแล้วเธอชื่ออารมณ์อะไรอะอารมณ์เบียวไงน้องมันมักจะมาตอนมสองจงรับความเบียวอย่างเต็มที่ซะโนอารมณ์ที่เกิดใหม่ช่วงวัยรุ่นก็จะมีอารมณ์เบียวเฉยชาแล้วก็อารมณ์
有人
พี โอ วี คุณยังทำงานไม่เสร็จแต่เพื่อนเอางานไปลอกแล้วคุณก็ส่งไม่ทันนี่คือสีหน้าของผม
โอ้ มึงทำไปทำไม
แค่ที่มึงจะส่งไม่ทันคนเดียวกูส่งไม่ทันตามด้วยโอ้ โจรหลังกินฟ้าทลายโจรเข้าไป เพื่อกูสลายเลยเพราะว่าฟ้าทลายโจร มุกอะไรของมันวะเนี่ย นี่คือสภาพของคุณที่นั่งดูความผิดพลาดของตัวเอง
น้ำองุ่นปั่นของกูแก้วละร้อยยี่สิบห้าบาทกูทำมันหกไปต่อหน้าต่อตากูนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ
เจ็บปวดยิ่งกว่าโดนแฟนทิ้งครับแบบนี้
เมื่อฉันขอให้เพื่อนสืบหาผู้ชายที่ฉันสนใจสิ่งที่เพื่อนทำ
ไอหมอนี่มันอยู่บ้านหนองโคกมันสูงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรชอบฉีดน้ำหอมกลิ่นปลาร้าแม่มันอายุสามสิบเจ็ดพ่อมันอายุสี่สิบเจ็ดกูรู้ว่าบ้านมันอยู่ไหนมึงจะไปเหล่านี้ไหม
ไอ้เพื่อนเราเนี่ยมันก็สืบเก่งเหลือเกินเก่งจนนึกว่ามันเป็นนักสืบ
ผมที่บอกกับตัวเองว่าจะเลิกโวยวาย
ปากกากูอยู่ไหนวะปากกากูอยู่นะอ๋อเจอแล้วมันอยู่ใต้โต๊ะแล้วมันจะโวยวายทำเพื่ออะไรเนี่ย
ดอลตัน
สสารน่ะย่อมไม่มีวันหายไปจากโลกอะนะ
ผมที่ให้เพื่อนยืมเงินไปหนึ่งหมื่นเพื่อนกับเงินก้อนนั้น
โอ้เพื่อนอยู่ดีๆกูก็หายตัวกูหายตัวเร็วยิ่งกว่าสสารอีกไม่ไอ้เพื่อนมันบิดกูบิดหมดไม่สนลูกใครโว้ย
แฟนของผมบอกว่า
เธอไม่หล่อขอโทษนะเราคบกันไม่ได้
เป็นไปได้ไงแม่ผมบอกผมน่ารักที่สุดในโลกแล้วไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะทำไม แม่นายโกหกชัวร์รุ่นนี้ ครับครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจอยค่ะ
พอดีเห็นโปรไฟล์สวยมากใช้อะไรถ่ายเลยครับ
ใช้ผัวถ่ายค่ะ
นั่นว่าและ ผมเวลายกมือตอบคำถามอาจารย์อย่างมั่นใจแต่ปรากฏว่ามันผิด
ขนาดกูมั่นใจแล้วแท้ๆมันยังผิดโอ้ยเจ็บเหลือเกิน
เจ็บหนักยิ่งกว่าโดนแฟนทิ้งฮะ ครั้งแรกที่รู้จักเพื่อนเป็นแบบนี้
ไงเพื่อนฉันชื่อสมศักดิ์นะอยากเป็นเพื่อนกับฉันไหม
แต่พอรู้จักไปนานๆก็จะเป็นแบบนี้
<laughs> กูสมศักดิ์เองเพื่อนมึงจำกูได้เปล่าฮะวันนี้มึงเอาเงินมากี่บาทแล้วไปซื้อขนมกูกินหน่อยดิ
เพื่อนกูเริ่มเป็นบ้าในทันที สมองของผมเวลาคิด สิบสองคูณเจ็ดลบสามเท่ากับ เมื่อแบตโทรศัพท์ของคุณเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณกำลังรีบวิ่งไปชาร์จแต่ดันแบตหมดก่อน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นโอ้จะมันหมดแล้วกูว่าจะเล่นต่อมันเล่นไม่ได้แบตหมดแล้วไม่ทันเลยความหวังสลายหายไปในพริบตาครับ
อาจารย์บอกผมว่าการที่เธอสอบผ่านน่ะมันก็แค่เรื่องบังเอิญความรู้สึกของผมเรื่องบังเอิญไม่มีจริงครับอาจารย์มันไม่ได้บังเอิญหรอกที่ผมสอบผ่านเพราะว่าผมแอบเอาโทรศัพท์เข้าห้องสอบไปละ
พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน ฮ่าฮ่าแอบเล่นเกมกับเพื่อนดีกว่าสนุกดีจังเลย ตอนโตพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านแล้ว แล้วกูก็อยู่คนเดียวตอนนี้ มันจะเป็นอะไรที่เศร้าเหลือเกิน ใช่ครับความรู้สึกตอนเด็กกับตอนโตนี่ต่างกันมาก เมื่อเพื่อนพยายามติวเลขให้คุณ เอาล่ะเพื่อนสองบวกสองได้เท่าไหร่ มันคือมะม่วง ที่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย มันคือ mango mango ก็คือมะม่วง เมื่อเพื่อนพยายามติวเลขให้คุณ เอาล่ะเพื่อนสองบวกสองได้เท่าไหร่ มันคือมะม่วง ที่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย มันคือ mango mango ก็คือมะม่วง คนอื่นในตอนเช้า เอาล่ะ วันนี้ฉันจะตั้งใจเรียนสุดๆ ฉันจะได้เกรดสี่ไปอวดแม่ให้ได้ ผมในตอนเช้า เออ วันนี้วันอะไรวะกี่โมงแล้ววะ เรียนคาบแรกคาบอะไรอะกูไม่รู้เรื่องเลย สภาพก็จะเศร้าๆแบบนี้แหละครับ เมื่อเพื่อนพยายามติวเลขให้คุณ เอาล่ะเพื่อนสองบวกสองได้เท่าไหร่ มันคือมะม่วง ที่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย มันคือ mango mango ก็คือมะม่วง เอาล่ะเคลียร์งานเรียบร้อยแล้ว เปิดเกมเล่นดีกว่า วันนี้จะเล่นเกมยาวๆเลยแปดชั่วโมง ตัวเกมกำลังอัปเดตแถมไฟล์ใหญ่มาก ต้องนั่งรอประมาณสิบชั่วโมง นี่กูต้องมานั่งรอมันอัปเดตอีกแล้ววะเนี่ย เวลาว่างกูก็มีแค่นี้ แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นเกม จบกันวันหยุดกู หน้าโรงอาหารคุณครูถามคุณว่านี่เธอซ่อนขนมเอาไว้ใช่ไหมฮะวิเปล่าดิครับไม่ครับไม่มีไม่มีขนมขนมที่ไหนไม่มีไม่มีแล้วทำไมเธอตัวบวมๆอ่ะก็ผมบวมครับไม่ได้โบเพราะว่าผมอ้วนไม่มีขนมอะไรทั้งนั้นอ่ะ คนไข้บอกหมอว่า
ช่วงนี้กินอะไรไม่ได้เลยครับ
เป็นไรเหรอครับเจ็บคอหรือปวดท้องเหรอครับ
ไม่มีตังค์ครับ
ความรู้สึกของหมอสงสัยต้องกินตีนหมอนะครับถึงจะหาย
เมื่อเพื่อนผมที่เก่งที่สุดในชั้นเรียนสองบวกสองเท่ากับห้า สองบวกสามเท่ากับหก สองบวกสี่เท่ากับเจ็ด ส่วนผมและเพื่อนทุกๆคนที่ไม่รู้คำตอบบอกหน่อยนะบอกหน่อยนะบอกหน่อยนะข้อนี้ตอบอะไรบอกหน่อยนะ ได้เลยเพื่อน เรียบร้อยครับ ตกทางห้อง ผมที่ทำข้อสอบเสร็จก่อนเพื่อน ข้อหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสี่ข้อสอง หนึ่งบวกสามเท่ากับ ห้าข้อสาม หนึ่งบวกสี่เท่ากับหก เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับครู ครูครับถ้าครูมีเงินหนึ่งล้าน ครูจะไปซื้ออะไรครับเยอะขนาดนั้นครูก็จะเอาไปซื้อรถยนต์สักสองคัน อ่ะแล้วเธอล่ะ ผมก็จะเอาไปซื้อ หมามุ้ยครับครู ได้หลายคันเลยนะครับ คันหัว คันตูด คัน คันหน้า ได้หลายคันเลยครับครู พูดแล้วครูก็คันยิบยิบที่หัวเนี่ย คันทั้งตัวเลย หลายคันจริงๆ
อ้าวมาแล้ว สวัสดีครับ เชิญนั่งด้านในเลยครับ รับเป็นเมนูอะไรดีครับ
พี่เอาตำปูไทยที่หนึ่ง
น้ำเปล่าด้านนู้น บริการตัวเองเลยครับตำปูไทยรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับตำปูไทย
น้องพี่เอาต้มซุปเปอร์ตีนไก่เพิ่มอีกที่หนึ่ง
ได้แล้วครับซุปเปอร์ตีนไก่
พี่เอาแกงป่าใส่ถุงกลับบ้านที่หนึ่ง
ไอเค ได้แล้วครับแกงป่าใส่ถุงกลับบ้าน